Hey, hey, hey. Your lipstick stain.
เจอเลย เจอกล่องที่ 2แล้ว
คืออะไร ไหนไหนเดี๋ยวทีพีก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาไปหมด
เก็บแล้ว มีทราย2กับ กระป๋องลาวา
ไหนอะ ไหนอะ <laughs> ตาย
พีทขุดนี่ดิ
Obsidian เหรอ
เออ
เออมันต้องใช้ที่ขุดเพชรนะ ป่ามันจะแตกก็ ฟ้าสางพอดี
ขุดไปเรื่อยๆ
โอ้ TNT ไหมล่ะ
เออไม่เป็นไรไปทำใหม่ก็ได้
ต่อย obsidian มันต่อย bedrock เลยเนี่ย โอ้ โอ้มันจะแตกใช่ไหมเนี่ย มันไม่เป็นรอยเลยเนี่ย
มีถังไหม เอามาอีกถัง
ฮะ ถังอยู่นี่ถังอยู่นี่ เดี๋ยวนะต่อยให้มันแตกก่อน
ไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวมันจะแตกแล้วแตกแล้ว
เอา
เอาไป
ไปอุดให้ด้วย
นั่นนะ นั่น
ไปอุดให้ด้วย
เอา ไหนล่ะ
เอามาดิ
เอาไปแล้วใช่ป่ะ
ยัง
เอาแล้วโดนใครต่อยเนี่ย
ฮะ
<laughs> ต่อยไม้ต่อยไม้
เอามาดิถังอ่ะ
เอาไปเอ้ยนี่ไง เอาไป
โอ้ ก่อนอื่นก็ต้อง
ต่อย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  ต่อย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 เออรอดแล้ว
มีอะไรกินไหมเนี่ยจะตายแล้ว
เดี๋ยวทำไฟก่อนมันมืดเดี๋ยว
ไม่ตายไม่ตาย
อะไร
เปล่า
เดี๋ยวทำไฟมันมืดมันมืด เจมเอาไฟมาเอาไฟ
สร้างเสร็จแล้ว เครื่องผลิต cobblestone
เอาแล้วพิสตันนะ
ไม่มีไม่ต้องขุดเอา
เอาไฟไปสองอันนะ
ได้แล้ว ภารกิจที่1สำเร็จ
เอ้าเจมมันเหมือนตัวเจมโดนตีไงไม่รู้อ่ะมันขึ้นตัวแดงๆอ่ะ
ไม่ได้กินอะไร หลอดอาหารหมด
อ๋อตายไหมเนี่ย
ไม่ตายมันเลือดมันเพิ่ม
แล้วหาอาหารให้อยู่ เออ
เค้ก ทำเค้กยังไงอะ
อาหารมันกินไม้ปะล่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง จริง
เอานะ
small lead ขีด9
ต้องไฟในบ้าน
อ๋อ
กินกระบองเพชรปะล่ะ
เอาตะบองเพชรมาดิ
ขยายพันธุ์กระบองเพชร จะกินปะล่ะกระบองเพชรอ่ะ
มันเอาไปทำอะไรได้ อ๋อทำไอ้ที่สีเขียว
สัตว์ค้าง โอเคหายค้างแล้ว
ฮะ
อ้าวตะกี้ค้าง ฝาก ตัด
สร้างเสร็จแล้ว
ก่อนนี้มันเอ้ยแบบนี้มันยากกว่าก่อร้างอีกนะ What the fuck
ขอไปดูก่อน
ดูอะไรดู mission เหรอ เดี๋ยว
ทำเบ็ดด้วย
นะ
เขาให้สร้างเบ็ดด้วย
มันต้อง
ต้องมี
มันไม่มี string เท่านั้นล่ะเบ็ดอ่ะมันไม่มี string
ไปล่าแมงมุม
เราต้องบริหารของ
ต้องไปล่าแมงมุม
เดี๋ยว ไอ้ wood มานะทำเป็นไฟนะอย่าเพิ่งทำเป็น wooden plank อ่ะบ้านเราเสร็จแล้ว ผมจะตายแล้วเหลือ4หลอดเนี่ย เต็มถ่ายไปกี่ part แล้วเนี่ย
มันยังไม่ได้ตัดต่อเลย
แล้วเมลอนทำไมไม่โตเป็นกล่องวะมันทำไมมันโตเป็นอะไรเนี่ยมันโตเป็นแท่งวะ ตอนนั้นมันโตเป็นแท่ง
ไม่รู้ เพิ่งจะเล่นเนี่ย 1.8 เฮ้ย
เป็นอะไร เป็นอะไร
ตกลาวา
ทำไมอ่ะ
กระโดดเล่นตกลาวา
เตรียมหิวแล้วตายปะ
เลือดมันเพิ่มอ่ะ เซิร์ฟพีทมันไปปรับไอ้ตรงเนี่ย
ฮะ
ตรง difficulty อะไรเนี่ย
ปรับอะไรเฮ้ยโทษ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 ปรับอะไร
ลองดูใน option ดิ
ฮะ ไอ้ปรับอะไรอ่ะ
อะไร difficulty อะไรไม่รู้อ่าน
อะไรนะ คราฟไฟอ่ะ
ออกเดี๋ยวกลัวอ่านมั่ว
เอาไป4 อันเอาไป4 อัน1 2 3 4โอเค เอ้ยค้าง โอเค
ลง mod ไว้นะเนี่ย
สติ๊กถือ
mod ที่อะไรวะทำให้มันสว่างอะ dynamic ไหมมั้ง
ใน
dynamic light
Dynamic Light มัน เราอ่ะมีโหมดอยู่เอ้ยเราอ่ะมี mod อยู่นะแต่ว่าลงไม่เป็นมันลงยาก โอ้ยแหลก เอ้ยไม่แหลกอ่ะกระตุก
คอมใหม่ยังกระตุกเยอะ
เออ ตายแล้ว กระตุกอีก
รู้สึกจะไม่สว่าง
โอ้ยกระตุก กระตุก เอาไปกระบองเพชรไม่โตวะ
เฮ้ยเจอลาวาอีกแล้ว
อ๋อเหลือ2 ขีดเดี๋ยว รีบหากล่องแล้วเจมเอ็กซเรย์ก็ได้เร็วหากล่อง
กล่องครบแล้ว
เอาเหรอ
เออ
มันไม่แถมอะไรเลยเหรอนี่มันไม่มีแกะให้เอ้ยมัน เอ้ยทำไมเรามีหญ้าแล้วแกะไม่เกิดให้เลยวะเนี่ย เราก็เปิด Animal อยู่นะ โอ้ มันกระตุกอะไรวะเนี่ยเอ้ยกระตุก เหี้ย
มีอาหารไหมเนี่ย
เอานะกระตุกกระตุกโคตรเลย มันไม่แถมแอปเปิลทองอ่ะเนี่ย กระตุก FPS เน่าแล้วไอ้เหี้ย ฟักกระตุกไอ้สัตว์ กระตุกโคตรเลยเดี๋ยวออกเข้าใหม่แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
อ้าว เจมในเกมมันบอกว่าเราออกใช่ป่ะ
เออ เป็นไร
ตัดค้างเลย ไอ้เจมอยู่เปล่าเนี่ย
ฮะ
ตัดค้าง โอ้ยค้าง
ไปเปลี่ยนคอมไป
โอ้เปลี่ยนบ่อยเหลือเกิน เอา แล้วอันไหน จะออกอะ What the fuck ก็บอก out of memory ป้าค้าง หายค้างแล้ว เจมเวลาแกพูดแกต้องกดปุ่มใช่เปล่า
เออ
ฮะ
เอ้ยไม่ได้กดไม่ได้กด
ฮัลโหลอยู่เปล่า
ไม่ได้กด
เหรอโอเค